ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมม่อนคุงเองและในวันนี้แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Titan Warfare กันนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ไปเจอ map นี้นะครับผมตอนที่แบบกำลังเล่น Blox Fruits เพลินๆนะครับผมแล้วก็แบบออกมาแล้วก็เจอนะ เจอ map นี้พอดีก็เลยลองเล่นนะครับผมพอดีช่วงนี้แบบ อินกับอะไรวะอนิเมะไททันมากเกินไปนะครับผมนะเบียวอยู่ช่วงนี้ ก็เลยแบบอยากหา map ไททันเล่นก็เลยแบบเจอ map นี้พอดีก็มาเล่นดูนะครับผมตอนแรกก็เล่นไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ยโหนสลิงไม่เป็นเลย ตอนนี้ก็พอเริ่มคล่องมือแล้วนะครับผมนะ ก็ในโหมดที่ผมเลือกเล่นก็ไม่รู้ว่ามันเรียกโหมดอะไรนะแต่ นะผมก็มาแล้วนะครับผม ก็มันก็จะมีอยู่2ประตู warp นะ2ที่ warp นะครับผม ซึ่งผมก็อ่านไม่ออกหรอกว่ามันเหมือนกันหรือเปล่ามันก็น่าจะเหมือนกันแหละมั้งเนาะเหมือนกันแหละมันแค่แบบมี2ประตูอะไรนี้นะ ก็ มันแหลกๆนิดนึงนะ ก็ทนดูกันไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ รอมันพา warp ไปนะครับผมนะ ก็แบบนี้ผมก็เล่นมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับผมนะก็เวล9แล้วจะเวล10แล้วนะครับผมนะ ผมก็ ตอนช่วงนี้ก็เก็บเงินนะครับผมเก็บเงินซื้อไอ้ทักษะไอ้ อันเนี้ย ทักษะที่ไม่รู้ว่าใช่ โอเค warp ละ ไม่รู้ว่ามันใช่ ทักษะในการแบบ ถ้าเราโดนไททันจับแล้วมันจะฟันมือไททันได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้นะผมก็ต้องไปดูในเขาสอนเล่นอีกทีนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงใน map แล้วนะครับผมแล้วเราก็ยิง flare gun ไปนะครับผมไม่รู้ในเรื่องเรียก flare gun หรือเปล่านะ ก็มันจะทำให้เราเห็นตำแหน่งของไททันนะครับผม ถ้าเราเจอไททันเราก็ล็อกใกล้ๆคอมันแล้วก็ปาดคอนะครับผมโอ๊ยแต่ <laughs> สลิงหลุดไอเวนโอ้โหไอเสียหน้าเลย โอ้หน้าแตกเลยนะครับผม แล้วก็พุ่งไปก่อนนะครับผมนะก็ผมเล่นในมือถือนะครับผมไม่รู้ว่าในมือถือกับในคอมมันไหนเล่นยากกว่ากันนะครับผมแต่ก็ช่างมันนะครับผมนี่ฟันทีเดียวเวล10เลยนะครับผมนะ ก็โหนสลิงมากันก่อนนะครับผม เราก็ยิงปืนไปก่อนนะจะได้รู้ตำแหน่งไททันอ๋อมันอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยนะครับผม เราก็จะพยายาม ผมไม่รู้นะว่าทำไมมันบั๊กอะไรหรือเปล่านะครับผมแบบ พอ คืออย่างนี้นะไอ ตอนแก๊สใกล้หมดอ่ะมันสามารถเติมแก๊สได้ปกติใช่ไหมแต่พอแก๊สหมดแล้วอ่ะมันก็แก๊สหมดแต่ว่าไอถังแก๊สมันยังไม่หายนะมันก็แบบมันก็บั๊กอ่ะมันเติมไม่ได้อ่ะ บางทีบางรอบก็เติมไม่ได้เลยนะครับผมถึงแม้แก๊สยังไม่หมดอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมไม่รู้จะแก้ยังไงดี ตอนนี้เราก็ฟันไททันกันอย่างเมามันนะครับผมตอนนี้ก็เหลือ19ตัวแล้วนะ มันกระจุกกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยเว้ย เอ้ยสลิงติดสลิงติดโอ้โห โอเคฮะเดี๋ยวผมต้องเติมแก๊สก่อนละ เดี๋ยวผมไป ใกล้สุดก็น่าจะตรงนั้นนะ โหนไปก่อนเลยนะครับผม นี่ทักษะการโหนสลิงไม่ได้ได้มาง่ายๆ อยู่ตรงนี้นะ เอ้ยยิงปืนไปก่อน เอาทำไมกระโดดไม่ได้วะ โอเค ตะกี้น่าจะบั๊กนิดนึงนะ พุ่งตัวไม่ได้ เอ้าอะไรเนี่ย เอ้ย ติด เออ บั๊กเยอะนะครับผมนะ แต่ก็ให้อภัยได้นะครับผม เพราะว่าเป็นแมปที่ดีที่สุดละ เท่าที่ผมเคยเห็นมานะ เท่าที่ผมเล่นมาดีกว่า น่าจะดีที่สุดละ เพื่อนฟันขาไปจังหวะนี้ ผมฟันไปอีกรอบนะครับผม แต่เหมือนจะฟันไม่โดน ไม่ฟันไปนะครับผม โอเค ต่อไปมึงนะครับผม <laughs> คุณมึงครับ ตาบอดไปก่อน เพื่อนจัดการดีเพื่อน จัดการเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจัดการเองก็ได้ นะครับผม ก็เราก็ระวังอย่าให้โดนไททันจับได้นะครับผม ถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะโดนจับแน่ๆนะครับผม ให้ดีดตัวออกทันทีนะครับผม ไม่งั้นคุณก็จะโดนจับนะครับผม เหมือนผมตอนช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆใครๆก็เคยโดนแหละ โดนไททันจับอะนะ เดี๋ยว มันเหลือไททันแค่4ตัวแล้วเหรอ <laughs> นี่พูดมากซะจนแบบโอ้โห ไททันเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับผม ตอนนี้เพื่อนก็น่าจะจัดการ โอเค เหลือแค่3ตัวแล้วนะครับผม น่าจะอยู่ตรงนั้นหมดเลยมั้ง เพื่อนจัดการยังตัวนี้ โอเค น่าจะจัดการแล้วนะครับผม จำนวนไททันมันลดลงนะตะกี้ เอาเฮ้ย บั๊กอะไรเนี่ย มันชอบติดขื่ออะครับ เวลาโหนสลิงมันชอบติดขื่ออะท่านผู้ชม ผมปรับกราฟิกต่ำสุดนะครับผม เครื่องมันจะได้ไม่แหลกนะ มันจะได้ไม่แหลกมากนะครับผม แต่ข้อเสียก็คือคุณจะไม่เห็นวัตถุรอบข้าง แล้วเวลาคุณโหนสลิงคุณก็ต้องแบบ รอแบบมันอะไรวะ แบบมัน มุม อะไรวะ ระยะการมองเห็นมันโหลดก่อนนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ภารกิจก็เสร็จไปแล้วนะครับผม เปิดคลิปมาก็ เริ่มแมปมาก็ง่ายๆก่อนเลยนะครับผม basic ก็ ทักษะที่ผมกำลังเก็บ โอ้ ตอนนี้ผมเวล10แล้วก็ อันนี้ทักษะอะไรวะ โอเค โอเค น่าจะทักษะนี้แหละครับผม ทักษะที่ผมจะซื้อนะครับผม 3,500 แล้วตอนนี้กูมีอยู่เท่าไหร่ 1,112 บาท โอ้ย แม่งเอ้ย <laughs> ผมคือเก็บตังค์รัวๆนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่า มันจะมีวิธีไหนที่แบบสามารถเก็บตังค์ได้เร็วๆบ้างนะครับผมนะ ก็เห็นเจอใน YouTube อยู่นะครับผม เขาสอนหาเงินนะ ก็เริ่มแมปมาแล้วนะครับผม ไททันแปลงร่างเต็มเลยนะ ตัวแรกของเรานะครับผม เราจะแย่งเพื่อนนะ นี่ไง นี่ กว่าจะโดนก็ยากอยู่นะ เอาจริง มันมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับผม ที่จะแบบโดนไททันจับได้อะฮะ โอเค ตัวต่อไปมา ตัวนี้โดนแน่ยังไงก็โดนไม่ปาดโค้งๆนะครับผมไททันวิปริตฮะรออะไรอ่ะ ปาดโค้งโค้ง ระวังโดนไททันเหยียบได้นะครับผมนะโอเคเพื่อนจัดการไปละ ผมแนะนำให้อย่าใช้ skill พุ่งเยอะนะครับผมเห็นป่ะมันกินแก๊สเยอะนะครับผม มันใช้แก๊สเยอะนะแนะนำให้ใช้โหนสลิงมากกว่านะครับผม มันจะไม่ค่อยเสียแก๊สเท่าไหร่นะ อุ้ย สลิงใช้ยากเว้ย ใช้ยากอยู่นะเอ้ยเหมือนผมได้ยินเพื่อนโดนจับปะวะ เอ้ยเอาทำไมผมไม่เห็นวะ ทำไมผมไม่เห็น เอ้ยเกือบแล้ว ฉันจะจัดการไททันทั้งหมดเลย เอเลนมันไม่ได้พูดเสียงอย่างนี้นี่นะ ตอนนี้ก็เหลือไททัน26ตัวแล้วนะครับผมนะโหอยู่เยอะเลย เดี๋ยวผมจะไปตรงที่มันมีที่เติมแก๊สก่อนนะผมพอจะจำได้อยู่มั้ง นะ ผมเกลียดการโหนสลิงที่สุดเลย นั่นไงใช่จริงด้วย เดี๋ยวผมไปเติมแก๊สก่อนนะครับผม เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ นะครับผม อุ้ยเอา แล้ว พุ่งก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ผมจะไม่ปล่อยให้แก๊สมันเหลือน้อยมากๆนะไม่งั้นมันจะบั๊กนะครับผมนะเฮ้ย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 ไอ้หนูไอ้หนูใจเย็น โอเคไม่บั๊กไม่บั๊กพุ่งก่อนพุ่งก่อนโอ้โห เฮ้ยเยอะเยอะชิบหายเอ้ยปาดโค้งโค้งปาดตาไปก่อน ปาดเอ้ยกูจะตายกูจะตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้ยแม่งเด้งกูหลุดเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เลือกมาอยู่อีกโหมดหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันโหมดอะไรนะโหมดนี้ก็สามารถสร้างห้องได้นะครับผมสามารถเข้าห้องคนอื่นได้นะแต่ถ้าเจ้าของห้อง ตั้งรหัสไว้ก็ <laughs> คุณก็เข้าไม่ได้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองสร้างเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วกันนะครับผมเอาแบบง่ายก่อนแล้วกันนะครับผมเอ๊ะหรือเอาปกติดีวะ เอาปกติแล้วกันนะโอเคสร้างไปเลยนะครับผม ก็เราก็จะรอผู้เล่นนะครับผมรอผู้เล่นเข้ามานะ ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะครับผม เหมือนผมเห็นคร่าวๆว่าไอ้โหมดเนี่ยมันจะเป็นโหมดที่แบบยังไงลง rank อะไรอย่างงี้มั้ง โอเคมีคนเข้ามาแล้วหนึ่งนะครับผมนะ ผมจะ รอให้คนอื่นเข้ามากันเยอะกว่านี้นะ ก็ถ้าไม่มีคนอื่นแล้วเดี๋ยวผมก็ จะไปกัน2คนเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคเข้ามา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  ผมว่าแค่นี้ก็พอละผมไปดีกว่า ไปกันเลยนะครับผมนะ โอเคแล้วตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็จุดพลุไปก่อนเลยนะ เหมือนว่า เออใช่มันเป็นด่านมันเป็น wave จริงด้วยนะครับผมมันจะเป็นแบบ dungeon นะ ไททันอยู่ไหน ทำไมอ้ายไม่เห็น อ๋อเหมือนว่าตอนแรกเราจุดพลุ flare gun ไปก่อนนะครับผม มันก็เลยไม่เห็นไททันเกิดนะ ผมได้ยินเสียง หลายอย่างเลย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนถูกจับมีเพื่อนถูกจับ อ้าวเคลียร์ไปแล้ว <laughs> ในเซิร์ฟมีใครบ้างเนี่ยในเซิร์ฟมีกัน3คนนะครับผมนะ ก็เราจะยังไม่ซื้อของอะไรนะครับผมนะก็ นะ ถ้ามันยังไม่จำเป็นเราก็ยังไม่ซื้อนะ ตอนนี้ก็ wave ที่2แล้วนะครับผม หรือว่าไอ อะไรวะ dungeon มันจะใช้ flare gun ไม่ได้วะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะครับผม ไททันมันจะอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย <laughs> อยู่ไหนวะ คือมันลำบากจริงๆนะเนี่ยไม่มี flare gun เออนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว จุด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 เออนี่เห็นละ ปาดโค้งโค้งปาดโค้งโค้ง เฮ้ยปาดไม่โดนนะ ชิบชิบชิบ เออกูพุ่งไปไหนเนี่ย <laughs> ผมพุ่งตามไททันในตัวนั้นแน่เลยไททันตัวนี้น่าจะบั๊กนะตะกี้ <laughs> มันพุ่งได้อะไรเนี่ย นะเอาไอ้เหี้ยเอาบั๊กโอเคเคลียร์นะครับผม เหมือนว่าต้องปกป้องอันนี้เหรอปกป้องไอ้ ยังไงอะมันเรียกว่าอะไรหอคอยเนี่ยเหรอ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างยาชุบ โอเคไม่น่ามีอะไรนะครับผม เหมือนว่าต้องปกป้องไอ้ตรงไอ้ปราสาทเนี่ยเหรอ ไม่รู้นะครับผม <laughs> ผมไม่รู้เลย มันมีหลอดเลือดข้างบนนะไม่รู้มันคือหลอดเลือดหรือหลอดอะไรนะครับผม จุด flare กันนะ เอ้ยเพื่อนโดนจับเพื่อนโดนจับทุกคน เพื่อนเราโดนจับ เอ้ยเอ้ยปาดโค้งๆปาดโค้งๆไปก่อน เดี๋ยวตะกี้ผมช่วยทันเอ้าโดนจับ <laughs> ตะกี้ผมช่วยทันปะวะ ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าช่วยทันหรือเปล่าแต่กูจะโดนกินแล้วเพื่อนเอ้ย เรียบร้อย แล้วคือตายแล้วตายเลยนะเนี่ย <laughs> ตายแล้วตายเลย ไปดีกว่า โอเคตอนนี้ผมก็ว่าผมกลับมาเล่นโหมดเดิมดีกว่านะครับผมนะเหมือนว่าจะลง dungeon ไม่รอดนะเนี่ยเออเอาจริงเหมือนว่าจะลง dungeon ไม่รอดนะผม ก็เลยกลับมาเล่นโหมดเดิมดีกว่านะโหมดเดิมน่าจะแบบชิลๆกว่านะครับผมนะ ก็คือประเด็นก็คือมีแค่2คนเหรอเนี่ยที่เริ่มแบบโอ้พระเจ้า ทำไมพวกนายมาช้า เอาไงนี่ เหมือนว่าจะมีแค่ผมกับไออีกคนนึงนะครับผมที่อยู่ตรงโขดหินนะเออ สวยละ ทำไงดีเนี่ย ใช่ไหม อ้าวกูคนเดียวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม ไททัน40ตัว ไททัน40ตัวกับกูคนเดียว โอเคเหมือนว่าจะโซโล่นะครับผมนะ จะ ปาดคอโอ้โหปาดยากจริงนะครับผมนะ คือสลิงมันเกาะไง เอา แล้วใครจะช่วยกูล่ะทีนี้ชิบหาย เนี่ยฮะมันบางทีมันก็จับแบบไม่มีจังหวะอะไรให้รู้เลยนะแบบ คือมันจะจับก็จับเลยนะครับผมมันก็เล่นยากอยู่นะ เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้อยู่ดีๆ <laughs> อยู่ดีๆก็โซโล่เฉยเลยโอ้โห แม่งเอ้ย ก็นึกว่าแบบ มีเพื่อนสักคนนึงก็น่าจะดี <laughs> อยู่ๆกลายเป็นว่าอยู่คนเดียวโอ้โหโซโล่เฉย โอเคนะ ก็รอบนี้มีผู้เล่น4คนนะครับผมนะ รวมถึงเราด้วยมั้ง แต่ทำไมในวงมันดูมีหลายคนจังวะ ตอนแรกทำไมในวงมันดูมีหลายคนจังอุ้ยโอเคผมจะจำไว้ตรงนี้มี ที่อันนี้นะ ที่เติมแก๊สนะครับผมเติมแก๊สเติมใบมีดนะ ไททัน40ตัว มาเลยตัวแรกนี่ปาดโค้งโค้ง ปาดโค้งโค้ง ผมติดคำนี้แล้วว่ะ ชิบหายละ ชึบชึบอ่ะชึบนี่เป็นสเต็ปกากชิบหายเลยแม่ง โอเค ตะกี้เหมือนเห็นตัวหนึ่งเอ้ยนี่ไงไม่ไง นี่ไง ได้ทั้งปาดตาปาดคอ นี่ ยิงไปก่อน หวัดดีหนู หวัดดีหนูเว้ย หวัดดีจ้า ทำอะไรจ้า เฮ้ยทำอะไรจ้าทำอะไรจ้า พุ่งตัวไปก่อนอุ๊ยตรงนี้น่าจะมี2ตัว ตรงนี้น่าจะมี2ตัว เฮ้ยปาดตีนไม่โดนโอ้โหกะจะปาดขาสักหน่อย นะฮะอุ้ยติดไปเลย ปาดตีนปาดตีนนี่ล้มก่อนตัวหนึ่งเฮ้ยอย่าติดอย่าติดขอร้องโอ้ย ไม่เอ้ยเดี๋ยวละไม่ปาดอะไรวะตะกี้อ๋อน่าจะปาดขาไปข้างนึงนี่เอ้ยอย่าจับกูขอร้องนี่โดนไปซะ โดนไปซะไอ้หนู ไอ้น้องโดนไป โอเคฮะตอนนี้ใบมีดเราจะหมดนะครับผมซึ่งแน่นอนนะผมกลัวบั๊ก ผมกลัวมันบั๊กนะครับผมจะรีบไปเติมก่อนนะครับผมตอนนี้แก๊สก็มีเหลือเฟืออยู่นะ ยิงไปก่อนโอ้โหมีไททันตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอก ปึ๊บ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 เอ้ย เอ้ยไททันวิปริตไททันวิปริตใจเย็น ผมก็นึกว่าไททันธรรมดาปะโถ อีเอ้าเอ้าผมนึกว่าตะขอมันเกี่ยวคอ อีปาดโค้งๆเฮ้ยปาดไม่โดนแม่งไททันวิปริตมันชอบวิ่งนะเราตัดขามันก่อนนะผมไม่ โดนไปไอ้น้องเอ้ยเอากูจะตายกูจะตายใจเย็นเลือดส้มแล้ว เออไอ้หนูหนีก่อน อู้ไอ้น้องโคตรโหดเลยวะ ย่า ไททันตัวเดียว กูจะตายเพราะไททันตัวเดียว เชี่ย ถ้าไททันหลายตัวก็บอกว่าใช่ไหมแต่นี่ไททันตัวเดียวปะโถเอาแล้วกู มาไหนเนี่ยมาเหนือเออไม่ใช่ อะไรเนี่ย เหมือนเหงาอะเออก็เหงาจริงอะอยู่คนเดียวเศร้าเลยแม่งโอ้ยไอ้จบคลิปเถอะเอาไม่ใช่ <laughs> เหงาเนอะ ดูเหงามากเลย โอเคเหลือ20เหลือ24ตัวนะครับผมอ้าวกับผู้เล่น3คนโอ้โห เฮ้ยได้อยู่24ตัวผู้เล่น3คนจะบ้าเหรอไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวก็ตายหรอก มาปาดโค้งโค้งปาดโค้งโค้งเหลือ23แล้ว เก็บแต้มมาเก็บแต้มตัวนี้วิปริตปะเนี่ยวิปริตกลัวซะที่ไหนอ่ะ กลัวซะที่ไหนกลัวซะที่ไหนดูด้วยดูด้วยเลือดแดงแล้วเนี่ย <laughs> ดูด้วยเลือดแดงแล้ว เฮีย ถ้าโดนเหยียบอีกรอบนี่คือตายเลยนะเนี่ย โอเคผมมันโอ้โหมึงมาจากไหนวะกูเห็นอยู่แค่2ตัวมึงมาจากไหนกัน4ตัวเนี่ย4 4 3ตัวเนี่ยฮะ เออ เฮ้ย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 หนีก่อนเอ้าไอ้เหี้ยสลิงติด โอ้โห เฮ้ยสลิง สลิง สลิงโดยยอด ปาไปก่อน ปาไปก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะอ้าย อืออ้ายโอเค ต่อนะตะกี้เหมือน ทำตัวตาบอดไปตัวหนึ่งปะ แล้วมันอยู่ไหนนะ โอเค อ๋อนี่ไง18ตัวนะผมกับเลือดแดงขนาดนี้กูจะรอดไหมเนี่ย กูจะรอดไหม ฮะ <laughs> โดนไททันวิปริตเหยียบแค่ตัวเดียว เกือบตายฮะ โอเคตัวนี้เอาไงครับ ปาดตาไปก่อน แล้วก็ปาดคอเอาปาดสิปาดสิ ไอ้ ไอ้ นี่ต้องสลิงเหรอต้องสลิงเหรอต้องให้พี่ใช้สลิงเหรอ ฮะต้องให้พี่ใช้โซ่แส้กุญแจมือ บ้าบอ ตรงไหนดีที่มันใกล้สุดวะ ตรงนั้นมีแต่ไททันนะไม่เอาดีกว่ากลัว ไปตรงนี้ดีกว่า โหนไปก่อนโค้งๆ โอเค ไป เหลือไททัน15ตัวนะ เพื่อนเหลือกี่คนวะ โอเค ถือว่าดีนะยังไม่ตายกันนะผมนะ เดี๋ยวกูต้องโซโล่อีกไอ้เหี้ย ไม่เอาแล้ว โอเค ตรงนี้เฮ้ยไททันวิปริตฉัน ฆ่าแก มึงเหยียบกู เพื่อนมึงเหยียบกู นะ เพื่อนมึงเหยียบกู นี่ตรงนี้เยอะว่ะ เอาไงดี ปาดโค้งๆไปก่อน ปาดโค้งๆอ้าวไอ้เหี้ยไม่โดน ชิบหายแล้ว กูโดนเหยียบนี่จบเลยนะ เฮ้ย มึงใครเนี่ย มึงใครอ่ะ อยู่ดีๆมันจะวิ่งมา ไม่ปาดไปก่อนไททันวิปริตต้องจัดการก่อนนะครับผมนะ ไม่งั้นเราก็จะโดนเหยียบแบบโง่ๆแบบตะกี้นะ โอเค ตัวใกล้ๆก่อน ตัวใกล้ๆ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ตะกี้สลิงหลุด ไอ้เหี้ย สลิงหลุดนะครับผมตะกี้ ปาดตาไปก่อน ปาดตาไปก่อน เฮ้ย จนมุม นี่ กูไม่ยอมหรอก เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ยอม หนูไม่ยอมค่ะเอ้ย อย่าโดนจับขอร้อง ไอ้เหี้ยมันติด โอเค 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 ได้อยู่ เหลือ12ตัวแล้ว นี่ เอ้า ไอ้ คุย คลิปนี้มีคำหยาบเยอะหน่อยนะ ขอโทษด้วยนะครับผม พอดีอินไปหน่อยนะครับผม ไม่ปาดตาโค้งๆ ปาดตา เอ้า สลิงติด ปาดตาโค้งๆ ไม่โดนไป โดนไปนะ เหลือ11ตัวนะครับผม นี่ผมยังรอดมาได้จนถึง ตอนนี้เลยเหรอเนี่ย โอเค ปาด ปาดสิวะ มันติด มันติดแขนนะ โอ้โห ไม่โดนไป โดนไปไอ้น้อง แก๊สใกล้หมดแล้ว โอ้ย แก๊สใกล้หมด เอ้า สลิงไม่ติดอีก โอเค แก๊สใกล้หมดแล้วนะครับผม แน่นอนฮะ เฮ้ย ตรงนั้นมีไททันชิบหายจะทันปะวะ ต้องปาดโค้งๆอ่ะ โอเค นี่ เหลือ10ตัว ไม่โดนไปน้อง โดนไปนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ทำคลิปบ่อยขึ้นนะครับผมนะ ไม่รู้ทำไมนะครับผม แต่ก็ดีนะ เพราะว่าพอไม่ได้ทำคลิปนานแล้วมันแบบพูดติดติดติด พูดติดติดขัดขัดเยอะนะครับผมนะ แบบสมองไม่ค่อยแล่นนะในการพูดนะครับผม ก็ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะพูดคล่องขึ้นหรือเปล่า แต่ก็น่าจะคองกองดูอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ นายพูดอะไรของนายอะไรเนอะเออ โอเคนะครับผม เหลือ8ตัวนะ นี่พุ่งทะยาน โอเค โอ้ กระจุกกันอยู่ตรงนั้น เยอะอยู่นะ เอาตัวไหนก่อนดีนะ เหลือเพื่อนกี่คนวะอ้าวเหลือแค่คน <laughs> เหลือเพื่อนแค่คนเดียวใช่ไหม เอาแล้วไง เพื่อนมันยังอยู่ปะเนี่ย อีปองใครดูอะไรอะไรมันจะเหยียบผมเหรอจะเหยียบผมเหรอ ผมไม่อนุญาตนะครับ อะไรเนี่ย โอเค โหนมาก่อนเอ้ยเหมือนเราเจอเพื่อนว่าตะกี้เหมือนผมเห็นแบบอะไรวะ ควันอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเอ้ยวิปริตเลย เฮ้ยตามเพื่อนมึงไปตามเพื่อนมึงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เออโอ้ยโอ้ยฟันขาทัน โอ้ยฟันขาทันแม่งวิ่งโอ้โหวิ่งมาเลยถ้าตะกี้ผมแบบสติหลุดนะแบบโอ้โหไอ้เหี้ยกูตายได้เลยนะคือมันคือเป็นมุมอับนะครับผมมันเป็นจุดอับได้ไงแล้วบวกกับเป็นไททันวิปริตแล้วมันวิ่งมาไงครับท่านผู้ชม ผมตายได้เลยนะ เฮ้ยอันนี้กูก็ตายได้เหมือนกันโอ้โห คือสลิงคุณต้องแม่นอะเอาจริง เอ้า มึงมาไงเนี่ย มึงใครเนี่ยเอ้า โอเคนะครับผมโอ้โหตะกี้อยู่ดีๆมาจากไหนวะเหี้ยเกมใกล้จบอยู่แล้วแม่งโอ้โหเพื่อนแม่งโซโล่คนเดียวเลยจัดไปโอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับผมหรือใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ บอกกันใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเจอกันจ้า